พี่น้องแม่บัวพามาเบิ่งดอกคัตเตอร์ กำลัง แพ็คคัตเตอร์กำลังห่อคัตเตอร์ค่ะพี่น้อง ดอกคัตเตอร์จ้า ดอกคัตเตอร์ คัตเตอร์สวยๆ วิธีห่อคัตเตอร์พี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะทางช่อง แม่บัวพารวย พามาเบิ่งคัตเตอร์ค่ะพี่น้อง ห่อใกล้สิแล้วแล้วล่ะ สิอัดสิแพ็คใส่กล่อง เราก็ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ ตัดขาซำน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เราสิตัดบ่ว่ารึเอาไปให้เขาเจ้าตัดเอาเนาะ
บ่ตัด เพราะว่าเราบ่ได้ซ้ำ
เพราะว่า อืม ไปให้เขาเจ้า
ตัดก็เสียดายขา
ให้เขาเจ้าตัดซำน้ำเอาเลย เพราะว่าดอกไม้บ่ทันได้ซำน้ำ ขามันบ่งามปานใดมันหญ้ารก หญ้ารกขามันเลยบ่งาม คัตเตอร์สวยสวย แต่ละมัดแต่ละกำ กำละโลพี่น้อง กำละโล
อันนี้อันนี้ก็แค่
อืม อันนี้มันได้เท่าใดบุนี่ ได้จักขีดครึ่งหนึ่งตีไปให้เขา
เอาบ่ทันได้สั่งอัน
ตีไปให้เขาครึ่งหนึ่งไปโลด เขาสิบ่ว่าแถมบ่
เอ้า ก็เสียดายแต่แม่ลืมสั่งก่อน
เท่าใดล่ะ
เจ็ดขีดครึ่ง
โอ้ คือบ่เฉลี่ยใส่กัน
<laughs> เสียดาย
โอ๊ย มันบ่ได้อยู่ในป่ามันเนาะ แล้วตีเขาไปครึ่งหนึ่งไปโลด ครึ่งมัดเพราะว่ามันเจ็ดขีดครึ่ง
จ้ะสิเป็น สิบหกครึ่งสองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่เอ้าสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกครึ่ง
อันนี้ก็สิอัด อัดดอกดาวเรือง ใส่กล่องดอกไม้สด อืม เอาอันนี้ลงก่อน เอาดอกคัตเตอร์ลงก่อนแล้วค่อย อั่น ผู้ใดสิไปโจม อั่น ลัง ค่อยสิไหว บิ๊กเอ้ย สิให้พ่อไปโจม สิไหวบ่ล่ะกับแม่ มื้อนั้นก็หามสามเดะแต่ละลัง อัดเลยแหล้วเก๋ง จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
เอา เอาขึ้นแล้วค่ะ
เอาลังขึ้นรถ สิอัดใส่ลังใด โอนอัดใส่รถคันใด
ตั้งอยู่ อีอีก็หัวงอก
ป๊าด พ่อใหญ่เอ๋คืออ้วนคักแท้
แล้วก็หัวงอก
แม่นเลาอยู่แม่นบ่
นี่
โอ๊ย เลาก็หัวงอกอยู่แต่ใด เลาย้อมไว้เนาะอันนี้เลาบ่ย้อม
งอกขาว
เลาหั้นเลาโกนโล้นเลยตั่ว เลาตัด skinhead เลย เบอร์หนึ่งพู้นแหล้ว โอ้ บักส้มโอ ขายหยังน้ออ้ายนี่ โอ๊ย ข้าวโพดต้มว่าซั้นเก่ง
เอาอยู่เย้ข้าวโพดต้มมาสั่น
อืม มื้อวานมันก็แล่น มื้อนี้ก็แล่น
คิดอยากอยู่
พอดีแม่นบ่
จอดบ่ทันเอาเบอร์ใดลงก่อนไหนเบอร์ใด
เอา อั่น คัตเตอร์ลงก่อนเป็นหยัง มันสิบ่ทับดาวเรืองแอะแงะบ่ แม่ว่า
เดี๋ยวถามรอบก่อนก่อน
เอาคัตเตอร์เดะลงก่อนมันจั่งแม่น ขายหยังน้อ
ข้าวโพดต้มแม่
เอาอันใดลงก่อน
ยิงเลยเอาเลย
ได้ผู้ขายให้ก่อน
อ้ามันยังไงจ้าเอาเลย
โอนคือเก่าไม่แต่เหนียว
คือเป็นตาขายดีแท้มื้อวานนี้เข้าบ้านแต่วัน
จ้า หนู
เออ
อาจารย์ขายเบิร์ดพอดีไปส่งของน้ำได้รอไปทางพุ่นจ้าส่งข้าวโพด
บ่โอ้สำพอแม่น เอ้า ไปขายของใดมันคือมีกะต่าเปล่ากลับมารึมันเอาของมันไปไว้ตลาดว่าซั้นเว้ากัน
หนูไปส่งของหนูก็ได้รอขายนะมันเลยเบิร์ดสิเนี่ยส่งข้าวโพดให้เขาเขาสั่ง
<laughs> อ๋อ อืม
จ้า
ข้าวโพดน้อย
จ้าข้าวโพดหน่อย
อืมหองก็ต้ม
จ้าต้มต้มแล้วตอนเท่าไหร่ว่าสิบโมงบ่
อืม
จำได้บ่
เป็นยี่สิบว่าอย่างก่อนเดี๋ยวเอา
อันไม่ก็ได้
แต่แต่แต
โอนเส้ให้ก็ได้จ้าโอนเส้ในบัญชีก็ได้
่
เดี๋ยวเป็นยี่สิบ
คือ
ดอกไม้พี่น้องสิอัดกล่อง
รอบัวเปีย
อัดกล่อง อัดกล่องดอกไม้ส่ง โอ้ย ส้มโอ เป็นตาแซ่บแท้
ไข่บ่หน่อย
ไข่
ไข่เย็บแขนบ่ได้ไปโรงเรียนสองมือแล้วนั้น
ขาบวม
ตอนแรกก็ดีๆอยู่
ดอก กล้วยไม้ดอก
ยามตอนนอนตื่นขึ้นดีขึ้นแนวใหม่
เออ
พี่น้องเอ้ย ดอกไม้งามงามสวยสวย
ขี้หวด
อ่าเอาก็ไข่แน่มื้อนี้ล่ะจ้ะจ้าขอบคุณค่ะ
สวยสวยงามงาม
เออไปรอทางไหนนี่
ว่าสิไปนี่ล่ะเหลือบ่หลายก็สิไปนี่มื้อนี้มันนั่นนั่นเหลือแต่กระแตแม้กระแตหลาย
เออ
เอากระแต
ก็กระแตกับกันกระลอกแม่แม่
เอา
ก็ได้ว่าอยู่เอากระหอกก่อนว่าหันได้เปิดตั้งแต่เท้าฟังกี้หลายแล้วแล้วละลายล่ะหนูเลยว่ากูสิบ่ได้เป็นให้ขาเท้าฟังกี้คือกันไม่หนังซะบ่เนาะบัดนี้เนาะ ร้อยกินแต่ข้าวโพดกันด้วย
<laughs> ก็คิดพ้อคิดเว้าตั่วล่ะเนาะ
อันเบิ่งหนังหลายเนาะแม่
<laughs>
แต่ว่ากินเก่งอีหลีเด้กันกระหอกดอนน่ะ
เอ้อโอ๊ย คันมันได้ลงนี่ลงคักเด้อ
อีหลีแม่ลงน่ะเต็มมือว่าอยู่เด้
เออ เฮ็ดให้เราเสียหาย กินบ่ใช่ว่ากินเบิดเดะ
แม่นน่ะแฮมข้างไว้ข้างไว้ข้างไว้แต่ว่าเอาขายบ่ได้นั่นล่ะ
เออแม่นมันเป็นจั่งซั้นล่ะ เหยาะพอเรารำคาญนี่
นั่นล่ะได้เดี๋ยวเล่นมาโดยซ้ำนี่
กินข้าวโพดต้มนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ กินข้าวโพดต้มสามถุงห้าสิบ ได้เฮ็ดเผื่ออยู่แล้วแม่นบ่สามถุงห้าสิบนี่เนาะ มันต้อง
อันนี้ก็แม่
เฮ็ดเผื่ออยู่แล้วสามถุงห้าสิบก็ถือว่าได้หลายอยู่ดอก ข้าวโพดน้อย
อันที่เอาฝักใหญ่มาใส่สามฝักเบาๆนึง
ติ
นี่ก็ฝัก
ฝักน้อยนี่ล่ะ ฝักใหญ่สามฝักติ
จ้ะ
โอ๊ย
ก็บ่ใหญ่แรงเด้
อืม บัดนี้ก็จะขนลงเรียงลงกล่องพี่น้อง ขนเรียงลงกล่อง
ลืมถามเลาตัวละเอาอันใดลงก่อน
เอ้า ก็มันก็อยู่หั้นเดะ จ้าพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ไปแล้วเดี๋ยวก็
ไปแล้ว
โอ๊ยบ่มาง่ายแล้วบัดนี้บ่ายโมงพู้นแหล้ว
เที่ยงครึ่งไปว่าบ่ายโมงครึ่งพู้นล่ะแม่
บ่ายสอง
บ่ายโมงครึ่ง
เออบ่ายโมงครึ่งออกไปพอดี ไปแล้วฮอดบ่ทันซ้ำ คันแม่นเราอัดเลยก็สิทันพอดีเก๋ง อันนี้เราบ่ได้อัดมันเลยบ่ทัน ฝากกดไลก์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่บัวแหน่เด้อจ้า พี่น้อง กดไลก์กดแชร์ กด กระดิ่งแจ้งเตือน แชร์ออกไปค่ะพี่น้องแชร์ออกไป ดอกไม้สวยๆงามๆวิธีทำดอกคัตเตอร์จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม